อ่าสวัสดีครับวันนี้ชวนน้องมาเที่ยวลาดริมคลองหัวไซครับ <laughs> ยวนยาเล ยวนละมยวนยาเลจิตใจว้าเวไม่รู้จะเร่ไปหาใครจะซื้อเปลยวนที่ใส่ย้อนย้อนมาให้น้องนอนเช้าไปเย็นไป เหลือบลิ้นไรยุง มายุงมาตายจะคอยพัดไฟไม่ให้ยุงบินมา เอาน้องมาถึงแล้วครับรีบซื้อของเดินชมสินค้าได้ตามอัธยาศัยเลยน้อง <laughs> วันนี้ดีเลือดแดนก็มา <laughs> ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านอุราจะแย้มเธอก็ไม่แย้มจะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มแล้วมองหน้า ยามเมื่อเธอยิ้มมาพาสะดุดหัวต่อ อ่าน้องอีกกินอะไรก็กินเลยน้องริมคลองบรรยากาศดีมากๆเชิญเลยน้อง เจ้าช่อมาลีคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะใช่มาแกล้งยอเดินไปไหนผู้ชายติดคลอเลืองเอ๋ยใบยอจะให้คุณพ่อมาขอทำเมีย อ่ารำกับดีเลือดแดนได้เลยครับรำเลยรำเลยเอาเลยน้องเอาเลยเอาเลยไม่ต้องเกรงใจ ใกล้ก็ไปอีกนิด ชิดแล้วก็ไปอีกหน่อยรำใกล้สาวน้อยอีกหน่อยคงหายเมื่อยเพลียอยากบอกรักยังไม่กล้า ขวัญตาไม่ยอมเคล้าเคลียคิดไปหัวใจละเอียอยากหาเมียในวงรำวง อ่าเที่ยวลาดริมคลองแล้วตอนเดียวแวะไปดีเลิศฟาร์มไปเล่นนกเขา <laughs> นุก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  งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าแม่นิ่มอนงรำเรียกเกวแล้วมายักไหลรำไกลๆหัวใจงวยงงฉันรักเธอละเมอพะวงขอไปส่งบ้านน้องเอามา ไปนะน้องไปนะน้องนะนกเขากาวกุกซิบกุกยังเพนนี่ดีเลิศความเชิญเลยครับเชิญเลย แจ่มจริงนะการดา งามตาจริงแม่ขวัญใจ คืนนี้ฉันมีความสุข สนุกรื่นเริงหรือไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวหาลูกสะใภ้ฝากแม่สักคนหาลูกสะใภ้ฝากพ่อสักคน อ่าไม่ผิดหวังน้องนกเขาในขั้นดีของพี่ขั้นดีทุกตัวเลยน้องเชิญเลยเชิญเชิญเลยขอบคุณนะ <laughs>